สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่รายการเวลสิน Channel นะครับ วันนี้จะเอาโกเลม มาสู้กับใครรู้ไหมครับไททันนะครับ
โลกแอปพลิเคชันที่มีเรื่องหลากหลายให้
ไททันเนี่ยก็จะมี2ตัวด้วยกัน คือ แอนนี่อันนี้นะครับ
หาร้านที่เอาไว้
และก็60 เมตรนะครับ เราจะมาทดสอบโกเลม1ตัวนะครับ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โกเลม1ตัวปะทะ
ตัวไว้เยอะๆ
60 เมตรก่อนนะครับ
มองหาร้าน
น่านะครับ battle กันแล้ว
ให้เรทที่ดีกว่า
ที่จริงมันก็คือซอมบี้ที่
ขึ้นแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนในพื้นที่
เปลี่ยนร่างครับ แล้วก็อึดกว่าเดิมนะ
ขอแนะนำ
โกเลมตัวเดียวไม่สามารถสู้กับซอมบี้ตัวนี้ได้
ส่วนตัวบอกว่า
ผมขอเรียกมาซอมบี้นะครับ มันคือซอมบี้จริงๆแหละครับ
งานได้สะดวกทั้งผ่านหน้าเว็บและแอปพลิเคชันการใช้งานก็ไม่ยาก
ดูสิครับตี
บาทหรือเงิน
ต้องตีหลายทีด้วยนะครับ
มีจากนั้นเลือกเงิน
ซึ่ง
เราอยากจะแลกค่ะ
เป็นอะไรที่ว่าผมเกลียดมันมากครับ1ทีไม่ตาย2ที3ที4ที5ที6ที7ที8ที9ที10ที11 12 12ทีเลยนะครับฆ่ามันเนี่ย
ที่สุดค่ะไปไม่ถูกก็มีแผนที่
ถ้าเลนที่ท้ายถอยมาได้ก็2-3ทีแหละนะครับ
ครั้งเดียวจบข้อเสียก็มีนะ1จำนวนร้านที่แสดงมีแค่ประมาณ
คราวนี้จะเป็น
เท่าที่ดูสามารถอัปเดตให้เยอะ
โกเลม2ตัวนะครับ
2การใช้งาน
ต้องสร้างแบบวิถีเดิมครับ
ของอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์
โอ้ยกดปีดไปกดดามาฟัน
ออสเตรเลียและเมืองไทย
เอาเตรียมพร้อมกันหรือยังครับ
น่าจะสะดวกขึ้นอีกค่ะ
เมื่อกี้รอบที่แล้ว
ชมย้อนหลังได้ผ่านทาง
60 เมตรชนะไปนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผมกำลังคิดว่า ใช่ซอมบี้ ไอ้สองตัวนี้มันสามารถสู้กันได้แอนนี่กับ60 เมตรนะครับ ไอตัวนี้ มานี่ ออกสนามไปไกลๆเลยครับ พามันออกไปก่อน เดินไปยุ่งกับการ battle ของเรานะครับ แบบไม่เห็นสนามเราเลยนะครับ ก็วันนี้ครับ สนามประลองเราก็จะเล็กหน่อยนะครับขอ อภัยด้วยนะครับ อุ้ย ขออภัยด้วยแป๊บนะ ไม่ไปเกมก่อนเดี๋ยวไปเอง ก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ยากขึ้นมานะครับ นะ ไปกันเลยนะครับ เมื่อกี้60 เมตรชนะไป ถ้าเป็นแอนนี่เรามันจะชนะไหมครับแอนนี่ skin เหมือนกับ เกราะเลยนะครับ แต่ผมรู้ว่ามันคือแอนนี่นะครับ ขออภัยพี่อันดับ10ลงคลิป นะครับตีกัน2ตัวนะครับ มือก็ยกเหมือนกันนะครับ ใครจะชนะนะครับแมตช์นี้ ถ้าโกเลมชนะเราต้องใช้โกเลม2ตัวสู้กับ60 เมตรนะครับมึงทำไม เอ้า โกเลมติดยาไปด้วยล่ะไม่รู้นะครับ แต่ให้รู้นะมาสู้กันแล้วครับโกเลมได้ตายไปแล้วนะครับ เหลืออันนี้ตัวนี้นะครับ จะฟาดที่ท้ายทอยมันตอนนั้นผมทดสอบดูครับ เพียง2ทีครับมันก็ตายเลย มันจะมีแบบตัวหัวเล็กนะครับคือลูกไททันนะครับ ลูกซอมบี้นะ ถ้าเกิดตีที่ท้ายทอยมันจะตายเร็วกว่านั้นนะครับ คราวนี้จะเอา2ตัวนี้มาสู้กันแล้ว ลงเปิด60 เมตรมาก่อนนะครับ ตามด้วยอันนี้ครับตัวนี้ที่ผมบอกครับ นำมาตีกันแล้วนะครับ อ้าว เอาย่อเข้าไปเอา60ไม่สิมันขี้โกงเกินไปนะครับ ก็เจ้า60 เมตรมันตัวใหญ่กว่ามันตัวนั้นคือลูกซอมบี้นะครับตัวที่หัวเล็กๆอะ ลองความยุติธรรม ตัวใหญ่ไปสักตัวใหญ่สีฟ้า ตัวใหญ่ไปสักตัวใหญ่แล้วครับอันนี้ยักษ์แล้วครับนะครับตีกันแล้วไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ นะครับตีพร้อมกัน เลขกันแล้วตอนนี้ ยังไงเปลี่ยนไปก็60 เมตรก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกด ไลค์กดแชร์ยังไม่กดก่อน อย่าเพิ่งกดนะครับ สอนลงด้วยนะครับ สอนลงนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์ผมครับเพราะโทรศัพท์ผมมันแตกไฟล์ได้ครับให้ท่านกด แตกไฟล์ไปนะครับ แตกไฟล์เสร็จท่านจะได้ ไฟล์นี้มานะครับ ให้ท่าน กดเข้าไปแล้วกด ตัด ไปไว้ในที่ เกม คอมดโมจะให้ท่านสร้างคำว่า resource pack นะครับดูครับ นะครับ resource_packs นะครับ กดเข้าไปปั๊บ กดวางเลยนะครับ ตกลงผมเขียนทับไปนะครับเพราะผมมีอยู่แล้ว อะไรเมื่อกี้3โฟลเดอร์ ขอดูก่อนครับอ๋อ แล้วก็ ให้ท่านอะเข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ กดเข้าเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลด มอดไว้ใต้ description นะครับ ตอนแรกมา มันจะไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีเดี๋ยวอันนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ให้ท่านกดขึ้นมาข้างบนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการลงมอดแล้วนะครับ แล้วไข่มันนะครับ จะมีอยู่2แบบประเภทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แบ่งครับ ตอนนั้นนะครับ ผมไปลงผิดนะครับ ซอมบี้มันตัวเล็ก ไททันมาตัวเล็กลงไปนะครับ นั่นก็คือ ไข่ฟองนี้ อันนี้ก็คือ หลังไข่พิกแมนอันนี้แหละครับฮักเนี่ยฮัก แล้วก็60 เมตรก็ไข่ซอมบี้ธรรมดาธรรมดา แค่นั้นนะครับ กดออก นะครับ นี่ก็จะเป็น60 เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นแอนนี่
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊สนะครับ
โอ้เนี่ยครับแอนนี่
คือไฮไลท์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ
ตัวเล็กใส่ชุดเกราะได้ครับ ก็มีการใส่ชุดเกราะ
16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เมื่อคืนจบไป 2 คู่นะครับเกมที่
กันมั่งนะครับ อุ้ยมันฆ่าแอนนี่ได้ครับ
ซาอุเดียครับโมนาโกเอาชนะแมนซิตี้กลับได้ 3-1
ตอนนะครับ ตัวเล็กเหมือนจะฆ่าห้าวหาญมากครับ
ที่แมน
ตอนนี้อ้าวตัวเล็กฆ่าไปครับ
หมด 0-0นะครับโอกาสเข้ารอบก็สูงแล้วแต่พอเข้าสู่
อุ้ยนะครับซอมบี้ทุกตัว
20 นาทีสุดท้ายการที่เลรอยซาเน่ตีไข่แตกให้แมนซิตี้ไล่มาเป็น
ไม่ใช่เราที่เราสปอนมา ซอมบี้ทุกตัวมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ยกเว้นซอมบี้ธรรมดานะครับ
1-2 ถ้าจบตรงนั้นแมนซิตี้เข้ารอบได้นะครับแต่สุดท้าย
ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาและ skeleton อะไรพวกนั้นนะครับ creeper มันก็จะเหมือนเดิม
นาที 77 พอลินเกอร์ทำประตูให้ โมนาโกอีกหนึ่งลูกชนะไป 3-1 ทำให้
แต่ถ้าเกิดไอ้พวกนี้เห็น
เกมที่แมนซิตี้ชนะตนไว้ก่อนในนัดแรก 5-3 ถือไม่เพียงพอครับ
ซอมบี้เหมือนกันนะ ไอ้พวก แมงมุมอะไรมันก็จะฆ่านะครับ skeleton มันก็จะฆ่า creeper มันก็
ผลเกมก็เสมอกัน ด้วยประตูรวม 6-6 นะครับ
มันจะฆ่านะครับ มันฆ่าหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ทำให้แมนซิตี้ที่เสีย 3 ประตูตั้งแต่นัดแรกที่เอสเตเดียมก็ตกรอบไปจบ
คนมันก็ฆ่านะครับ
away goal นั่นเองครับนั่นหมายถึงว่าเหลือเพียงแค่เลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมตัวแทนจากอังกฤษทีมเดียวที่เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของ
คลิป ไอ้ยะ แหลกมากเลยตอนนี้ครับ ขออภัยด้วยครับโทรศัพท์ผมมันยิ่งกากด้วยครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อคืนก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนะครับเออังกฤษ
เป็นไงครับ มันพังรู้เลยเหรอวะ
แม้ว่าจะทำได้เพียงแค่เสมอกับแวเลซิเต้
อุตส่าห์สร้าง map
ในรังของตนเองที่อินเทอร์
นี้มาครับ
กันแล้ว 0-0 แต่นัดแรกนี่บุกไปชนะตนไว้ก่อน 4-2 ก็เลยเข้ารอบไปแบบสบายๆครับ
ก็ map นี้ก็จะเป็น map ลบกันนะครับ สนับประลองที่ 1นะครับ
พูดถึงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับก็มีสถิติที่บันทึกเอาไว้ว่า
แบบ เหมือนกับในอนิเมะเลยครับ 60 เมตร หัวมันก็จะประมาณนั้น
มีประตูรวมมากถึง
ประมาณไอตัวที่มันอยู่ข้างนอก
62 ประตูจาก 16 เกมครับเฉลี่ยมีการทำประตูกันถึง
มันกำลังจะเตะกำแพงมาแล้ว แล้วก็โลโบเมื่อกี้เป็นรอย60 เมตรเตะนะครับ
3.88 ลูกต่อเกมครับทำลายสถิติการยิงประตูสูงสุดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของ
Minecraft ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีครับ
รายการนี้จากทุกฤดูกาลที่ผ่านมา รอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ
ชื่อว่าอะไรดีครับ ชื่อว่า Minecraft สอนลง mod
มีทีมสโมสรจากสเปนเข้ามามากที่สุด 3 ทีมครับแชมป์มาดริดแชมป์เก่าบาร์เซโลนามาจากทวีปอังกฤษ
ก็ลาไปก่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากผมนะครับ
รองลงไปก็คือเยอรมัน 2 ทีมครับบาเยิร์นมิวนิกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อิตาลีมียูเวนตุสฝรั่งเศสมีโมนาโกและ
บ๊ายบาย